สวัสดีค่ะทุกคนจ้าจ๋ามิกสึนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจ๋าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องรอคอยแล้วก็รอคอยมานานแล้วนะคะ หลังจากที่จ๋าเนี่ยเคยได้ปล่อยบล็อกนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์การเป็นออแพร์ของจ๋าในเยอรมนีนะคะ แล้วก็มีคลิปด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับหรือกระแสดีเท่ากับบล็อกใน Pantip นะคะ ก็ทำให้จ๋าได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ เข้าไปติดตามในแฟนเพจนะคะ รวมถึงใน YouTube ของจ๋าด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนอยากจะทราบนะคะว่าแล้วหลังจากจบออแพร์นะคะจ๋าทำอะไรต่อที่เยอรมนีนะคะ ก็อาจจะมีคนคิดว่าเอ๊ะแต่งงานหรือเปล่า เพราะว่าเห็นอยู่กับแฟนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงงานที่ 2 ในเยอรมนีของจ๋ากันเลยนะคะ นั่นก็คืองานอาสาสมัครหรือที่ คนเยอรมนีนะคะ หรือออสเตรีย มักจะพูดว่า FSJ นั่นเองค่ะ FSJ นะคะก็จะเป็นตัว F ตัว S แล้วก็ตัว J นะคะ แต่ว่า J ในภาษาเยอรมันนะคะเขาออกเสียงว่า J นั่นเองค่ะ FSJ นะคะก็ย่อมาจาก Freiwilliges Soziales Jahr นะคะ ก็จะเป็นเหมือนงานอาสาสมัครนะคะ ที่มีอายุการทำงานเป็นปีนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างมากสุดเนี่ยเราสามารถทำได้ประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ ก็เป็นที่นิยมของวัยรุ่นเยอรมนี หลังจากที่เขาเรียนจบม.ปลายนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเรียน Ausbildung สาขาอะไร จะไปเรียนมหาวิทยาลัยสาขาอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะทำ FSJ นะคะ เพื่อที่จะได้มีงานทำไปณขนาดนั้นแล้วเพื่อที่จะได้เอาไปเขียนโปรไฟล์ได้เช่นกันนะคะ ว่าเนี่ยเคยทำ FSJ มาก่อน เคยทำงานอาสาสมัครมาก่อน เคยผ่านการทำงานมาแล้วนะคะ แล้วเพื่อที่จะได้ไม่ต้องปล่อยให้เวลาเนี่ยได้สูญสิ้นไปสูญเสียเปล่านะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดใครที่เป็นออแพร์อยู่ตอนนี้ หรือมาด้วยวีซ่าเรียนภาษานะคะ แล้วมีวีซ่าเหลืออย่างน้อย 6 เดือนนะคะ แล้วอยากจะอยู่ต่อเยอรมนี อยากจะทำงาน FSJ นะคะ ก็สามารถทำเรื่องได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันให้สิทธิ์เลยสำหรับคนที่อยากจะทำ FSJ นะคะที่เยอรมนี ใครที่เป็นออแพร์อยู่ แล้วก็ใครที่เรียนภาษาอยู่ที่เยอรมนีนะคะ ก็สามารถทำ FSJ ได้นะคะ แต่ว่าวีซ่าประเภทนี้นะคะไม่มีมาจากไทยนะคะ อันนี้จะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราสามารถทำเรื่องจากไทยแล้วมาที่นี่ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูในสถานทูตนะคะ เขาจะมีแค่วีซ่าออแพร์วีซ่าทำงานที่เยอรมนีวีซ่าแต่งงานวีซ่าเยี่ยมเยียนอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าวีซ่า FSJ เนี่ยไม่มีนะคะมาจากไทยนะคะ ก็จะต้องมาเป็นออแพร์ก่อนหรือว่ามาเรียนภาษาอะไรเงี้ยก่อนนะคะ หรือว่าอันนี้จ๋าก็ไม่แน่ใจนะว่าเราสามารถทำเรื่องมาจากไทยได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีวีซ่าเหลือ 6 เดือนนะคะ แล้วอยากจะทำ FSJ 1 search เลยว่าอยากจะไปทำที่ไหน location อยู่ที่ไหนนะคะ ตอนแรกเนี่ยจ๋าก็คิดเหมือนกันว่าโอเค จ๋าอยากจะอาจจะไปอยู่ที่แม่เพราะว่าคุณแม่จ๋าก็อยู่ที่ Germany ใช่ไหมคะแล้วทีนี้คุยกับแฟนแฟนก็บอกว่า มาอาศัยอยู่กับฉันได้ไหมเพราะว่าฉันน่ะอยากจะเรียนรู้เธอเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า เราพบกันแค่เสาร์อาทิตย์เหมือนตอนที่เป็นออแพร์อะไรเงี้ยเราไม่สามารถเรียนรู้กันได้ ลึกซึ้งหรือไม่สามารถเรียนรู้กันได้มากพอนะคะเขาก็เลยอยากจะให้จ๋าเนี่ยมาอาศัยอยู่กับเขานะคะเพื่อที่จะได้เรียนรู้แล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันในอนาคตนะคะสิ่งนั้นจ๋าก็มองว่าโอเคจ๋าไม่ได้มองว่าหุยมันเป็นการเสียหายหรืออะไรอย่างนี้เพราะจ๋ามองในมุมใหม่นะคะจ๋ามองว่าโอเคคนเราควรที่จะรู้ลึกรู้นิสัยใจคอกันก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะจ๋าก็เลยโอเคถ้างั้นเลือกที่จะทำ FSJ ที่ hamburg ก็ได้นะคะตอนนี้จ๋าก็มีคนที่จะรับรองเรื่องที่อยู่อาศัยให้แล้วนะคะนั่นก็คือแฟนของจ๋านั่นเองทีนี้จ๋าก็เลย search ไปเลยว่า FSJ hamburg นะคะแล้วก็จะมีขึ้นมาเยอะมากว่าจะเป็น organizer ไหนนะคะเราก็เข้าไปเลย organizer มันจะมีหลาย organizer มากเลยนะคะจ๋าสมัครไปทั้งหมดเนี่ย3 organizer นะคะซึ่งในการสมัครเนี่ยเราสามารถส่งใบสมัครได้ทางออนไลน์นะคะแล้วเขาจะมีให้เราใส่รายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบการจบการศึกษานะคะซึ่งจะต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมนีเท่านั้นนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะแล้วก็จะต้องมีจดหมายแนะนำตัวนะคะก็จะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันเช่นกัน แล้วก็จะต้องมีรูปภาพมีสำเนาพาสปอร์ตนะคะแล้วก็มีสำเนาการจบ เช่นอย่าง RI หรือ R2 หรือ BI อะไรอย่างเงี้ยเลเวลภาษาเยอรมันของเรานะคะเราก็จะต้องแนบไปด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะตอบกลับมาที่เรานะคะว่าโอเค ตอนนี้เราตอบรับคุณนะอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะส่งรายชื่อของสถานที่ที่ทำงานที่เราอยากจะไปทำมานะคะเราก็จะแบบมีให้เลือกเยอะมากเช่นบ้านพักคนชราหรือสถานที่ที่แบบว่าบำบัดเด็กออทิสติกหรือคนพิการอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็น Kindergarten นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างเลยเช่นอาจจะเป็น เหมือนพวกมูลนิธิคล้ายๆปอเต็กตึง <laughs> อะไรพวกนี้นะแล้วก็จะมีเหมือนกับพวกพนักงานดับเพลิงแล้วก็คือมันจะมีหลากหลายมากอะค่ะคือมันจะเป็นเหมือนงานที่แบบว่า เป็นส่วนหนึ่งของสังคมช่วยเหลือสังคมอะไรประมาณนี้นะซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะคะจะต้องขอบอกก่อนว่ามันมีหลายขั้นตอนหลายลำดับมากดังนั้นถ้าเกิดจะอธิบายไปตอนนี้คุณอาจจะงงจะแนะนำว่าให้ดูวิดีโอของจ๋าควบคู่ไปกับการอ่านกระทู้หรือบล็อกของจ๋านะคะซึ่งแน่นอนเลยว่าจะเป็นใน Pantip ก็ได้หรือจะเป็นในเว็บไซต์ของจ๋าก็ได้นะคะอัปเดตข่าวใหม่ๆนะคะของจ๋าได้ในที่แฟนเพจของจ๋านั่นเองค่ะขั้นตอนนี้จ๋าขอข้ามไปนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับการทำงานของจ๋ากันดีกว่านะคะหลังจากที่จ๋าเนี่ยได้วีซ่าแล้วย้ายมาอยู่กับแฟนนะคะที่ hamburg แล้วก็ทำงานอาสาสมัครเนี่ยจ๋าก็เลือกที่จะทำงานในโรงเรียนอนุบาลนะคะซึ่งจ๋าเนี่ยโชคดีตรงที่ว่า โรงเรียนอนุบาลที่จ๋าได้ทำงานนะคะ ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ก็คือเดินไปประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว แล้วการทำงานในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้จ๋าเนี่ยได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่จ๋าเนี่ยได้รู้ว่าการทำงานในสังคมของคนเยอรมันเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนที่จ๋าเป็นออแพร์นะคะ ก็คือเราไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ เราอยู่กันลักษณะแบบเป็นครอบครัวอยู่กับ host อะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามาทำงานอาสาสมัคร แล้วก็มาทำงานในโรงเรียนอนุบาล ความรับผิดชอบหน้าที่หรือระบบระเบียบ หรือระบบการทำงานเรามันจะต้องมีมากยิ่งขึ้น และเราจะต้องมีเพื่อนร่วมงาน จะต้องเจอคนมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเช่นกัน เพราะว่าหนึ่งเลยจ๋าได้ฝึกภาษานะคะ ภาษาเยอรมันของจ๋าดีขึ้นมากจากเมื่อก่อนนะคะ ดีขึ้นมากเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอนนี้จ๋าพูดได้เก่งแล้วนะคะ ดีขึ้นมากเนี่ยหมายความว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ อย่างเช่นแบบเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย หรือพูดอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าพอเราได้มาทำงาน FSJ ตรงนี้แล้ว งานมันบังคับอะค่ะว่าเราเนี่ยจะต้องพูด เราจะต้องพูดจริงๆนะแล้วแบบเพื่อนร่วมงานทุกคนแบบน่ารักมากคือเขาก็เข้าใจว่าภาษาเยอรมันของเราไม่ได้ดีเลิศนะคะ เขาก็พูดช้าๆกับเราพยายามอธิบายกับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บังคับตัวเองว่าเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษกับจ๋านะคะ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเช่นกันค่ะจ๋าก็ ภาษาเยอรมันเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น แต่ส่วนมากเนี่ยจะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยซะมากกว่าเกี่ยวกับโรงเรียนอนุบาลเกี่ยวกับ <laughs> อะไรเงี้ยมากกว่าเพราะว่าเราทำงานที่นั่นใช่ไหมคะ เราก็จะรู้คำศัพท์ของที่นั่นอะไรเงี้ยมากกว่าไม่สามารถรู้คำศัพท์แบบ general อะไรเงี้ยได้ เราก็สามารถรู้คำศัพท์ได้แค่ที่ทำงานของเราอะไรเงี้ยนะคะ ตัวอย่างเช่นเปลี่ยนผ้าอ้อมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กจะไปฉี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะแพมเพิร์สเรียกว่าอะไรที่นอนอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะผ้ากันเปื้อนของเด็กเรียกว่าอะไร ของเล่นเรียกว่าอะไรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ บรรยากาศการทำงานใน Kindergarten นะคะจะต้องบอกก่อนเลยว่าเด็กๆเยอรมันเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดื้อมากๆ โดยเฉพาะเด็กคนไหนนะคะ ที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยจะบอกเลยว่าดื้อสุดๆเลยนะคะ การทำงานกับเด็กเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหแบบ ปวดหัวแบบทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ย คือแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานมันไม่ได้หนักนะคะ แต่บางทีเนี่ยเราจะต้องมีความอดทนมากแล้วเราจะต้องรัก คือคุณเข้าใจไหมคะเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยมันมีตัวเลือกมาใช่ไหมคะว่าจ๋าอยากจะทำอะไรแล้วจ๋าก็เลือกที่จะทำงานกับเด็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยจ๋าจะต้องยอมรับแล้วแหละว่าจ๋าจะต้องเจอกับเสียงร้อง เจอกับฉี่เจอกับอึอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็ก แล้วจะต้องแบบคุยกับเด็ก แล้วก็ต้องเป็นคนที่ entertain ได้ต้องเป็นคนที่แบบว่าครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องพาเด็กๆเขาเล่น เราจะต้องพูดคุยกับเด็ก พวกเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีจินตนาการสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีจินตนาการสูงเช่นกัน ซึ่งจ๋าก็คิดว่าเออมันเหมาะกับ character ของเราเพราะเราเป็นคนชอบมันมโนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> แล้วทีนี้นะคะก็จะต้องพาเขาระบายสีนะคะหรือแบบว่าบางทีเนี่ยก็จะต้องนั่งพูดคุยกับเขานะคะคือจ๋าคิดว่าการที่ได้พูดคุยกับเด็กเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับพวกเขาแล้วพวกเด็กๆเนี่ยส่วนมากจะไม่โกหกนะคะพอเขารู้สึกอะไรมาเนี่ยเขาก็จะบอกเราเขาก็จะพูดกับเรานะคะแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาก็พยายามแบบทำท่าทางเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะคะหรือว่าแววตาเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สื่อสารได้ดีที่สุดเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่จะได้เลือกทำงานกับเด็กเนี่ยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าภาษาเยอรมันของจ๋านะคะยังไม่ดีดังนั้นเนี่ยการทำงานกับเด็กเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคนที่ภาษาเยอรมันยังไม่แน่นนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เรียนภาษาเยอรมันควบคู่ไปกับพวกเด็กๆด้วยนะคะจ๋าเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือนะให้กับพวกเด็กๆฟังคืออ่านผิดอ่านถูกเด็กเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเด็กเขาก็ขำอะไรอย่างเงี้ยก็ขำก็แก๊กเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยอ่านถูกหรืออ่านผิดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะรู้ได้ส่วนมากเนี่ยเราจะรู้ได้จากพวกเด็กๆที่เขาอายุประมาณ 4 5 6 ขวบอย่างนี้นะคะพวกเด็กเด็กพวกนี้เนี่ยเขาจะแบบว่า บางทีเขาก็จะบอกจ๋านะคะว่าจ้าจ๋ามันเรียกอย่างนี้นะมันไม่ได้เรียกว่าอย่างนั้นมันออกเสียงอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือพวกเขาก็ยังอ่านหนังสือไม่ถูกแต่ว่าพวกเขารู้ว่า เนี่ยไอ้นกเพนกวินเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้แมวน้ำเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะคะซึ่งจ๋าเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่ดูแลเด็ก1 ขวบถึง3 ขวบนะคะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ย จ๋าจะต้องดูแลเด็กอายุ4 ขวบนะคะถึง6 ขวบเช่นกันแต่ว่าแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะถ้าเป็นบ้านเรานะคะเด็กๆในโรงเรียนอนุบาลจะเริ่มท่องกอไก่หรือแบบว่าท่อง1 2 3หรือเริ่มท่องวันจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยแต่คือที่ Germany นะคะเขาจะให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตัวเองโดยการที่เล่นเหมือนกับว่ายิ่งเล่นยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์อะไรพวกนี้นะคะเขาจะให้เด็กๆนะคะมีความกล้าหาญให้เด็กๆนะคะรู้จักการเข้าสังคมให้เด็กๆนะคะได้ มีการตัดสินใจแล้วก็มีความคิดด้วยตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองมาได้แสดงความสามารถของตัวเองมานะคะทีนี้ก็มาพูดถึงเพื่อนร่วมงานนะคะการที่เราต้องทำงานในสังคมที่มีแต่ผู้หญิงแน่นอนเลยมันจะมีความวุ่นวายมีความขี้ฉามีความนินทามีความใส่ร้ายป้ายสีกันอะไรต่างๆนานานะคะแต่นั่นหาได้แคร์ไม่เราไม่ต้องแคร์นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกๆสังคมนะคะการทำงานไม่ว่าจะเป็นสังคมไหนก็ตามแน่นอนว่ามันมีปัญหาภายใน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแหละ มีการใส่ร้ายป้ายสี มีการไม่ชอบ มีการนินทากันบ้างแหละ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เราก็พยายามทำตัวกลางๆไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา หรือว่าแม้แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะอยู่เป็นสุขใช่ไหมคะ เวลาใครนินทาอะไรใครมาให้เราฟังเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเล่าให้คนที่ถูกนินทาถูกต้องไหมคะ เราจะได้แบบว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองเราอยู่นิ่งๆก็ได้ว่าเราอ่ะเป็นคนประเภทไหนนะคะ บางทีเขาอาจจะแอบดูพิจารณาเราอยู่ก็ได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนนะคะแต่คิดว่าถ้าอยากจะทำงานให้เป็นสุขนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับใคร คือหมายถึงว่าถ้าเกิดใครเขามีปัญหาทะเลาะกันหรือใครเขามานินทากันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปร่วมแจมกับเขานะคะ อันนั้นจ๋าคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าอย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ เพราะว่าแน่นอนเลยพอเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนเอเชียเป็นคนไทยแล้วเราเป็นแล้วมันจ๋าคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนไทยอะส่วนมากอะเวลามาอยู่ที่เมืองนอกอะไรเงี้ยเราจะขยันทำงานแล้วเราจะแบบว่ามีความมุ่งมั่นมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้รับคำชมอะไรเงี้ยมาต่างๆนานาแล้วคนที่จ้องจะเอาเปรียบเรานะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกทุกๆคนไว้นะคะว่าให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรา การทำงานในสังคมของคนเยอรมันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากคนไทยมากนักนะคะ แต่จะแตกต่างกันมากๆก็ตรงเรื่องของเวลานั่นเองค่ะ คือต้องตรงเวลามากๆเลยนะคะ เราก็ต้องเป๊ะ มากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ทำงานใน Kindergarten หรือ ในโรงเรียนอนุบาลของเยอรมันนะคะ มาตรฐานสูงมากนะคะ ความปลอดภัยหรือการวางตัวอะไรเงี้ย คือจะแบบมาตรฐานสูงมากจริงๆ และต้องมี Studientag นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการประชุมของคนบุคลากรที่ทำงานใน Kindergarten นะคะจ๋าเนี่ยก็เคยเข้าร่วมประชุมเช่นกันนะคะ โดยการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีหัวข้อมี Thema ที่แตกต่างกันไปนะคะ บาง Thema บางครั้งจ๋าก็ไม่ต้องเข้าร่วมประชุมนะคะ แต่ว่าการที่เราเข้าร่วมประชุมเนี่ยเขาก็จะมีวิทยากรนะคะ มาให้ความรู้แล้วก็มาสอนทักษะ แล้วก็มาเหมือนเป็นการแนะนำเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยนะคะจ๋าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่เราทำงานกับเด็กนะคะ จะต้องใช้จิตวิทยาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะต้องคอยดูพฤติกรรมของเขานะคะ เราก็จะต้องพัฒนาปรับปรุงพฤติกรรมของเราเช่นกัน เพราะว่าอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เด็กเขาร้องเอะอะโวยวายหรือเขาไม่พอใจอะไรเงี้ยแล้วเขาเกรี้ยวกราดหรือแบบว่าวีดวาดเงี้ยแล้วเรายิ่งแบบว่าไปโมโหใส่เขาเงี้ยบางทีนะคะ คือ มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเด็กนะคะ คือจ๋าอยากจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเซนซิทีฟมาก อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็สามารถมีผลกระทบกับพวกเขาได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือ จะต้องระวังมากๆ แล้วก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาตลอดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เราได้จากงาน FSJ นะคะ ก็คือเราจะได้Urlaub เนี่ยประมาณ 30 วันนะคะ แล้วก็การทำงาน FSJ เนี่ยก็มีค่าตอบแทนเช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าค่าตอบแทนเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้า basic เลยนะคะก็ประมาณ 400 ยูโรต่อเดือนนะคะ หรือว่าบางที่เนี่ยได้เยอะหน่อยก็ประมาณ 600 ยูโรต่อเดือนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียภาษีปกติแล้วเนี่ยในเยอรมนีนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีรายได้มากกว่า 400 ยูโรต่อ 1 เดือนนะคะ จะต้องเสียภาษีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำ FSJ นะคะ ไม่ต้องเสียภาษีถึงแม้จะได้เงิน 600 ยูโรก็ตามค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่ได้มีญาติอยู่ที่เยอรมัน แล้วก็ไม่ได้มีคนที่จะรับรองที่อยู่ให้นะคะ ก็จะต้องหาสถานที่ที่ค่าครองชีพเนี่ยไม่ได้แพงนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเมืองพาเดอร์บอร์นที่จ๋าเคยอยู่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเมืองดัมสตัดนะคะ ที่อยู่ไม่ได้ไกลมากจากแฟรงก์เฟิร์ตแต่ว่าเมืองนี้เนี่ยค่าครองชีพก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวทาง organizer นะคะ หรือว่า ทางที่ทำงานอะไรเงี้ยเขาจะช่วยออกค่าที่อยู่อาศัยให้เรา แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่กับพ่อกับแม่ เราอยู่กับคนที่ว่าอย่างของจ๋าเนี่ยจ๋าอยู่กับแฟนนะคะจ๋าได้มาเพิ่มแค่ประมาณ 16 ยูโรนะคะ ก็เหมือนแบบมาช่วยจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วคนที่จะทำ FSJ นะคะ ก็จะต้องมีการไป Seminar ด้วยนะคะ Seminar ก็จะเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยไปร่วมอบรมเข้าค่ายกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในสังกัดเดียวกันกับเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะคะ ก็คืออย่างจ๋าเนี่ยจ๋าแนะนำเลยว่าถ้าจะทำ FSJ นะคะ ให้เลือก organizer ที่เป็น international นะคะ อย่างจ๋าเนี่ยจ๋าอยู่ในสังกัดของ ijgd นะคะ ซึ่ง ijgd เนี่ยดีมากๆ ดูแลดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็น organizer ในเรื่องของ FSJ อะไรอย่างเงี้ยที่โด่งดังมากในเยอรมนี แล้วก็ที่เป็นที่นิยมนะคะของเด็กในเยอรมนีนะคะ ซึ่งการไป Seminar นะคะก็จะมี 5 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ 1 ครั้งเนี่ยก็จะประมาณ 5 วันนะคะ แต่ว่าจะมี Seminar อยู่ 1 ครั้งที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยจะไป Seminar ที่ไหนนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมีให้ไปต่างประเทศนะคะ เช่น อาจจะเป็นประเทศโปแลนด์หรืออาจจะเป็นประเทศอิตาลี หรืออาจจะเป็นประเทศฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถเป็นการไปเรียนรู้วัฒนธรรมของต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะได้เสมอไปนะคะ คือเขาจะให้เราเนี่ยเลือกมา5อันดับนะคะ เขาก็จะเป็นเขาเรียกว่า Wahlseminar นะคะ จะมีรายละเอียดให้นะคะว่า Seminar ประเภทนี้เป็นยังไงยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะให้เราเลือกมา 5 อันดับนะคะ แล้วเขาก็จะสุ่มว่าเราเนี่ยจะได้ Seminar ที่ไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้รับจดหมายมานะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นต่างประเทศเนี่ยบางทีก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะตอนจบคลิปนี้นะคะจ๋าก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประโยชน์ที่จ๋าได้จากการทำงานอาสาสมัครที่ Germany นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ครบ 1 ปีแล้วนะคะได้เรื่องของภาษานะคะ แน่นอนเลยว่าจ๋าเนี่ยต้องพูดภาษาเยอรมันทุกวัน แล้วก็อยู่กับเพื่อนร่วมงานก็จะต้องพูดภาษาเยอรมันนะคะจ๋าก็ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ จากการทำงานแล้วก็ได้เห็นสังคมการทำงานของคนเยอรมันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจ๋าคิดว่ามันเป็นไปได้น้อยกับโอกาสของเด็กที่แบบว่าจบม.6 มาจากไทยอะ่ะแล้วจะได้มาสัมผัสการทำงาน ในระบบองค์กรของคนเยอรมันอะไรเงี้ยนะคะ คือมันเป็นไปได้ยากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะต้องจบป.ตรีหรือว่าอาจจะต้องแบบไปทำ Ausbildung ก่อน หรือว่าอาจจะต้องแบบว่าจบป.โทอะไรเงี้ยนะคะ ถึงจะได้เข้ามาในอยู่ในระบบที่แบบว่าเป็นองค์กรอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นบริษัทอะไรเงี้ยของเยอรมันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะคิดว่าอันเนี้ยก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็ได้รับบทเรียนอะไรมาเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งมันก็ทำให้จ๋าเนี่ยได้มี inspiration ในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถมองเห็นว่าในชีวิตของตัวเองเนี่ยอยากได้อะไรมากยิ่งขึ้น คือตอนที่เป็นออแพร์นะคะ ก็ได้ประสบการณ์มาแล้วนะคะ ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าพอเรามาเป็นFSJ พอเรามาทำงานอาสาสมัครที่ Germany นะคะ มันทำให้เราเนี่ยได้มีสังคมที่กว้างขึ้น ได้เรียนรู้ได้พบเจออะไรที่มันมากไปกว่าเดิมอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่มีโอกาสแล้วก็อายุเนี่ยไม่เกิน 27 ปีนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาทำงานอาสาสมัครที่ Germany ดูนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำจบไปแล้วนะคะแล้วภาษาเราได้เนี่ยดีไม่ดีนะคะ เราสามารถทำเรื่องขอทำ Ausbildung สามารถเรียนต่อที่นี่ได้ด้วยนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนต่อที่ Germany แล้วก็อยากจะมาเริ่มต้นศูนย์จากจ๋าก่อนเพราะว่าอย่างจ๋าเนี่ยจะไม่ได้มีต้นทุนมาก อยากจะเรียนรู้ชีวิตอะไรเงี้ยมากกว่าในห้องเรียนนะคะ อยากจะเรียนรู้ชีวิตก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยไปเรียนในห้องเรียนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่ได้ชมคลิปจ๋าแล้วนะคะจ๋าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ กลับไปอ่านในบล็อกของจ๋านะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะเมาส์มอยไว้เยอะมากเลย <laughs> แล้วก็จะพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ รู้สึกว่าเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็น Seminar ที่เป็น Seminar ครั้งสุดท้ายของจ๋านะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจ๋าก็จะนำวิดีโอนำภาพบรรยากาศของ Seminar มาฝากนะคะ แล้วก็จะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ Seminar ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจนะคะ ได้เห็นถึงแบบว่า วิถีชีวิตของวัยรุ่น แล้วก็เวลาที่เขาไปทัศนศึกษาหรือไปอบรมอะไรเงี้ยมันมีความแตกต่างอย่างไรกับเด็กไทยนะคะ ซึ่งจ๋ามองว่ามันชัดเจนมากเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้เด็กไทยหลาย ๆ คนนะคะ มีโอกาสได้ชมมีโอกาสได้สัมผัสว่าในสังคมของวัยรุ่นเยอรมนี เวลาที่เขาไปศึกษากันเวลาที่เขาไปอบรมอะไรเงี้ยมันต่างจากสังคมของเราอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เสียสละเวลามานั่งฟังนะคะ ว่าทุกคนนะคะคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ของจ๋านะคะ ที่ทำงานอาสาสมัครในเยอรมนีจ๋าคิดว่าคุ้มละชีวิตนี้นะคะ เพราะว่าคือเป็นออแพร์แล้วก็ทำงานอาสาสมัครนะคะ เดี๋ยวดูกันว่า step ต่อไปชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าเนี่ยก็ถือว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยคุ้มแล้วนะคะ ที่ได้ทำในสิ่งที่แบบว่าตัวเองไม่เคยทำแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายกับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ารายได้มันจะน้อยนะคะ แต่สำหรับจ๋าเนี่ยจ๋าอยากจะให้ทุกคนนะคะโฟกัสไปในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะได้ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าประสบการณ์บางอย่างเงินจำนวนมากก็ไม่สามารถซื้อได้นะคะ หรือว่างานบางอย่างเนี่ยเราได้เงินมาง่าย เราได้เงินมาเยอะ แต่ว่าผลที่สุดแล้วมันไม่ได้สอนอะไรชีวิตเราเลยนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่ายังแบบไม่ได้มีภาระอะไรนะ แล้วก็แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็ทำเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ มันคุ้ม มันสอนชีวิตเรา มันสอนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้ช่อง YouTube ของจ๋าด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Egal wie viel ich kiffe und rauche,
Es gibt keine Sekunde,
in der ich nicht mit dir down bin.
This is my boyfriend. This is my boyfriend.
No,
I'm crying because of you.
I am your boyfriend. I'm the only one.
Yeah. Yeah.
Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive.